คำถามสุดท้ายนะคะอาจารย์ คุณอาทิตย์ค่ะ ขออนุญาตสอบถามครับ ช่วง 6-7 วันที่ผ่านมา ทานอาหารแล้วเหมือนจะจุกแน่นที่คอ ประมาณคอครับ บางครั้งเรอรู้สึกได้ว่าอาหารขึ้นมาที่คอหอย แต่ไม่แสบร้อนกลางอกนะครับ ไม่เรอเปรี้ยวด้วย
อันนี้แสดงว่าอาหารที่เราทานเข้าไปนั้นมันไม่สมดุลกับชีวิตของเรา มันไม่ถูกกันมันไม่สมดุล ชีวิตเราพยายามดันออกมา ชีวิตพยายามผลักดันอาหารนั้นออกมาจาก ร่างกายของเรา แล้วเขาก็ผลักดันออกมาย้อนกลับมาทางเดิมเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้น วิธีแก้เราก็ดูอาหารให้มันสมดุล ตรวจสอบสมดุลร้อนเย็นของชีวิตเรากินหรือเราสัมผัสอะไรสิ่งที่มีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอะไรที่เราสัมผัสแล้วเรามันรู้สึกสบาย นั่นแหละคือสิ่งที่มันจะย่อยง่ายนะ มันจะย่อยแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ก็ตรวจสอบตัวร้อนเย็นไม่สมดุลของเราดูว่ามันเป็นเย็นเกินร้อนเกินหรือว่าร้อนเย็นพันกัน นะ ลองเอาสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันเนี่ยมาทดสอบดู นะใช้อะไรสบาย นะก็ใช้อาหารสมุนไพรวิธีการใดๆโทนั้นแหละในการแก้ นะก็จะสามารถที่จะหายได้ ก็พยายาม ลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ นะเท่าที่ทำได้ นะทานอาหาร รสไม่จัดนะปรุงด้วยเกลือเป็นหลักให้สมดุลร้อนเย็น นะคือให้เบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนาน นะนั่นแหละแล้วก็กายบริหารให้พอเหมาะแล้วก็ลองถอนพิษด้วยวิธีการต่างๆทานสมุนไพรให้รู้สึกสบายถอนพิษด้วยวิธีการต่างๆ ถ้าแบบนี้ก็ลองสวนล้างลำไส้ดูนะเพื่อระบายพิษลงไปด้านล่าง ด้านลำไส้ใหญ่ สวนล้างลำไส้ด้วยสมุนไพรที่ถูกกันดู นะเมื่อเรา ใช้สมุนไพรที่ถูกกันจะเป็นน้ำเปล่า นะน้ำอุ่น สมุนไพรที่ร้อนเย็นหรือปัสสาวะที่ถูกกันพอเราระบายพิษออกไปได้นี่มันก็จะ ชีวิตจะฝากพิษออก เมื่อพิษมันเบาบางลงแล้วนะมันไม่มีพิษต้องดันออกแล้ว นะเราได้ตัวที่สมดุลร้อนเย็นเข้าไปแล้ว นะ ชีวิตก็จะนะเมื่อได้ตัวสมดุลร้อนเย็นเข้าไปแล้วนี่นะชีวิตก็จะไม่ดันพิษนั้นออก เพราะฉะนั้นอาการจุกแน่นที่มันดันสวนขึ้นมามันก็จะไม่มี นะลองฝึกทำดูนะรวมทั้งเราก็ต้อง พยายามลดกิเลส นะความกังวลต่างๆนะทำใจได้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก นะ ฝึกยินดีในแต่ละสถานการณ์ นะฝึกใช้ ฝึกใช้บททบทวนธรรมไปพัฒนาอริยศีลของเราให้ดียิ่งขึ้นนะให้ใจไร้ทุกข์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นใจไร้ทุกข์ใจดีงามยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้ชีวิตเราไม่ต้องผลักดันความทุกข์ใจนั้นออกไม่งั้นบางทีเขาผลักดันความทุกข์ใจออกเขาดันอาหารย้อนกลับมาเลยเหมือนกันนะถ้าเรามีความทุกข์ใจเขาก็พยายามดันออกผลิตพลังงานมาดันออกเขาดันย้อนกลับมาได้เลย หรือความทุกข์ใจนั้นก็สร้างพิษในชีวิตของเราได้เยอะชีวิตก็จะดันออกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องแก้ทั้งทุกข์ใจ แก้ทั้งทุกข์กาย แก้ทั้งทุกข์ใจแก้ทั้งความไม่สมดุลด้านร่างกาย ถ้าได้ทั้งใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก ยินดีในแต่ละสถานการณ์ ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น ทำประโยชน์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเท่าที่เราจะทำได้ ปฏิบัติศีลนี้ได้ดีก็โอ้โหมีประสิทธิภาพเยอะที่สุดแล้ว ไปได้อาหารกายบริหารสมุนไพรวิธีการต่างๆที่สมดุลกับชีวิตก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะ มันสมดุลกับชีวิตเราได้ตัวที่สมดุลเราบายตัวที่ไม่สมดุลออก ทีนี้ก็ ทานอาหารมันก็จะไม่ย้อนกลับนะ อย่างเงี้ยนะเอาลองปฏิบัติดูนะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะรายการสุขภาพดีวิถีธรรมตอบปัญหาเพิ่มปัญญาพาพ้นทุกข์วันนี้ หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน